สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวสวนทุกคู่ทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็ ตัดสินใจนะครับ เช่าสวนนี้นะครับ เบิ่งสภาพพี่น้อง เหมือนเป็นที่รกร้างมากๆเลยครับ นี่นะครับ เอกสารนะครับ หลักฐานการเช่านะครับ พื้นที่ตรงนี้บริเวณนี้นะครับ ปลูกปาล์มประมาณ สิบไร่นะครับ เจ้าของบอกมาแบบนี้นะครับ อ่ะ นี่ครับ ไปดู กำลังแต่ง กำลังตัดตรงที่มันมีปาล์มนะครับ นั่นๆพี่น้อง เบิ่งทลายปาล์มมีแต่ทลายไงเด้ครับ อ่ะ ตัดสินใจเช่าสวนนี้เป็นสวนที่สี่นะครับ เท่าไหร่เอ่ยนะครับ <laughs> เช่ามาก็ ห้าพันเองนะครับ เอามาดูต้นนี้ครับพี่น้อง มาเบิ่งต้นนี้ จักสิเว้าไทยเว้าลาวแล้วเว้านำกัน ต้นนี้ก็ เป็นปาล์มที่เบิดแล้วล่ะครับ ท่านได้ออกชุดใหม่ แต่ว่า มี ทลายนะครับ อยู่สามทลาย ตั้งแต่ปีที่แล้วผู้ใดบุครับ นั่นครับ ทลายบักใหญ่ๆเด้ครับ นั่นครับ นี่ครับ ผมเช่ามาห้าพันพี่น้อง นี่ผมก็สิได้เกาะ เอ่อ ข้างล่างนะครับ ข้างล่างเนี่ยบ่ได้เฮ็ดหยังดอกครับ เอาไว้แบบนี้แหละครับ ข้างล่าง อ่ะ คือยังต้นนั้นครับ ข้างล่างก็จะเอาไว้แบบนี้ แต่ว่าข้างบนก็สิแต่งรอบๆๆๆไว้ครับ เพื่อที่จะให้เคี้ยวเฮาเข้าง่ายนะครับ เบิ่งที่ละพี่น้อง ต้นนี้ โอ้ เห็นแล้วเมื่อย อ่ะ เดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ว่าผมสิตัดได้หลายปานใดปาล์มมื้อนี้ สิคุ้มค่า เช่าห้าพันผมบ่เนาะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ ยอด Subscribe ทุกคนนะครับ อ่ะ สรุปวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ เหนื่อยพอสมควรนะครับ นี่ครับ วันนี้นะครับตัดได้แค่นี้ เช่าเขาห้าพันนะครับ อ่ะ ดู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  ปาล์มก็ ทลายใหญ่อยู่นะครับ ได้ประมาณสามร้อยโลวันนี้ครับ ผมก็ตัดได้เท่าที่เอาได้นะครับ เพราะว่าสวนนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ แต่ว่ายอมรับว่า ถ้า ทำไว้ดีๆคือ สวนนี้สวนเดียวรวยครับ ดูครับ ทลายใหญ่ๆแดงๆสุกๆพี่น้อง โอ้แบบเมียครับมื้อนี้ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ให้กำลังใจผมนำเด้อ มื้อนี้ มื้ออื่นก็สิตัดใส่อีกแล้วก็จังสิเอาไปขายครับพี่น้องสิเอาเงิน ห้าพัน เจ้าของขึ้น นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ คงจะทำงานแค่นี้แหล้วครับ เมื่อยครับต้องกลับไปพักผ่อนก่อนนะครับ โอเคครับเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบายครับ